ล่าสุดต่าย ชุติมาเผยทักแอฟแบบนี้หลังมีดราม่าแอปเปิลค่ะ ต่าย ชุติมาเผยทักหาแอฟปมแอปเปิลเรื่องที่มีคนสงสัยว่ามีปัญหาอะไรกับแอฟทักษอรหรือเปล่าทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์จะดีมีการแชร์โพสต์เหตุการณ์ที่ลูกๆได้เจอกันต่ายก็บอกว่าถ้ามีปัญหากันจริงจะโพสต์ทำไมเราโตๆแล้วไม่ใช่คนที่จะมาโพสต์ด่าออนไลน์มันไม่ใช่ซึ่งต่ายก่อนยืนยันแล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหากันด้วยเลยค่ะครั้งถามว่ามีการคุยกันหลังไมค์เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดไหมต่ายบอกว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดเพราะรู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่เข้าใจสถานการณ์ไม่ได้มีปัญหากันแต่ด้วยเหตุนั้นจึงคิดว่าไม่ต้องถึงขั้นยกหูโทรหาแต่เพื่อนก็บอกว่าบอกเขาหน่อยไหมเพื่อนก็ชาวบ้านบอกเขาหน่อยไหมว่าเห็นข่าวหรือยังแต่เรารู้สึกว่าถ้าเจตนาไม่ได้มีอะไรแบบนั้นจะแก้ตัวทำไมค่ะ